ช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูนะครับสวัสดีครับ เอากำลังเข้ามานะฮะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านวันนี้วันจันทร์นะครับ
โอ้ท่านสมพงษ์เหรอฮะ โอ้ตายตายลืมวัน
เดี๋ยวไปขับโตโยต้ามาใหม่เลยดีไหม
เออ
ให้ย้อนกลับไปทดสอบใหม่
ครับผมเดี๋ยวเราจะกลับมาดูว่าที่รถยนต์เกิดอุบัติเหตุแล้วเกิดเพลิงไหม้แบบน่ากลัวมากนี่จะมียังไงเดี๋ยวท้ายๆเรามาเล่าสู่กันฟังครับ
ครับผม ครับผมก็น่าสนใจเลยนะว่าจะเกิดอย่างไรบ้างทำไมถึงไฟลุกท่วมอย่างนั้นนะครับก็ขอให้ได้รอดปลอดภัยกันแล้วกันนะครับ สุดท้ายก็คืออย่าประมาทนะครับมาฟังข่าวเรื่อง5นาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้นะครับก็ช่วงนี้นะสมพงษ์มาวันจะเจอปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตบ้างโทรศัพท์บ้างเรื่องการสื่อสารไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารไม่รู้เป็นยังไงมีปัญหาบ่อยๆนะครับเอาข่าวเรื่องนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับเรื่องของ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาซึ่งตอนนี้นะครับทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์ในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็จากการประชุมผู้บริหารองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ 2/2555 นะครับโดยท่านสุชาติธาดาธำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งที่ประชุมก็ได้มีการพูดคุยในเรื่องของยุทธศาสตร์ในการที่จะพัฒนา กระทรวงศึกษาธิการให้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับจากงบประมาณที่ได้รับจัดสรรในปีนี้นะครับก็ทั้งหมดประมาณ420 ล้านบาทนะครับก็ได้มีการแยกเป็นงบประมาณพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของบุคลากรร้อยละ 55.11 เพราะฉะนั้นจะเห็นว่างบที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้มานะครับส่วนมากก็จะเป็นงบบุคลากรไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ งบเงินอุดหนุนร้อยละ 30.38 นะครับ งบดำเนินการอีกร้อยละ 6.78 นะครับงบลงทุนร้อยละ 5.9 และก็งบอื่นๆรายจ่ายอื่นนะครับร้อยละ 1.38 นะครับซึ่งที่ประชุมก็เห็นชอบแนวทางการ ดำเนินการตามยุทธศาสตร์นะครับซึ่งยุทธศาสตร์ที่สำคัญของกระทรวงศึกษาธิการในการพัฒนาการศึกษา ของไทยให้ก้าวไกลสู่คุณภาพสากลนั้นก็มีอยู่ด้วยกัน5ด้านนะครับก็กำหนดออกไปด้านที่1ก็คือเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับหรือสพฐนะครับได้พัฒนาโรงเรียนคุณภาพต้นแบบระดับสากลระดับอำเภอระดับตำบลนี้ 1,000 โรงเรียนนะครับแล้วก็การแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กอีก 5,816 โรงการจัดเรียนการสอนวิทย์คณิตอย่างมีคุณภาพนะครับสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชนหรือสทศ ทดสอบระดับชาติที่โปร่งใสทั้ง8รูปแบบนะครับมีอะไรบ้าง8รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบ O-NET I-NET N-NET V-NET U-NET GAT PAT และก็ UDET นะครับเอาเรื่องนี้ทางนักวิชาการก็จะคิดหาทางที่จะพัฒนาลูกหลานโดยการเอาแบบทดสอบมาต่างๆก็เรียกต่างกันไปนะครับลูกหลานก็เตรียมอ่าน หนังสือไว้ก่อนแล้วกันครับจะมารูปแบบไหนจะเป็น ONET INET VNET หรือว่า UDET ก็ตามนะเราก็จะสามารถทดสอบได้ขอให้มีความรู้อยู่ในสมองกันแล้วกันนะครับยุทธศาสตร์ที่2ก็คือเรื่องของการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับตลาดแรงงานนะครับโดยให้สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาหรือสอศ.นะครับสร้างนักศึกษาให้เป็นนักศึกษามืออาชีพนะครับและก็สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.นะครับก็ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนก็ทำหลักสูตร100 ถึง 150 ชั่วโมงนะครับดำเนินการตั้งแต่ปีนี้จนถึงปี 2558 นะครับนอกจากนั้นก็ยังมอบให้สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอ.นะครับดูแลกองทุนตั้งตัวนะครับสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาหรือสกส.นะครับก็จะทำปฏิทินชีวิตที่กระทรวงศึกษาธิการมีส่วนเกี่ยวข้องในการศึกษา5วัยช่วงเรียนนะครับด้านที่3ก็คือเรื่องของการปฏิรูปครูนะครับโดยให้สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับประเมินวิทยาฐานะครูและก็สอบผู้บริหารสถานศึกษาเน้นเรื่องของความโปร่งใสนะครับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือสกส.ก็พัฒนาคุณภาพชีวิตโดยการออกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนะครับด้านที่4คือเรื่องของสำนักงานกศน.ก็จัดการศึกษาให้คนจบม.6 นะครับภายใน6เดือนโดยการปรับคุณภาพการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐานสตสป1อำเภอ1ทุนรุ่นที่3นะครับและด้านที่5คือการเพิ่มขีดความสามารถเพื่อรองรับประชาคมอาเซียนนะครับซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของภาษาอังกฤษเป็นการสื่อสารนะครับเพื่อให้เพิ่มครูหรืออาสาสมัครเจ้าของภาษาและก็ปรับปรุงเกณฑ์ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพชั่วคราวให้กับครูต่างชาติที่จบปริญญาตรี2ปีขึ้นไปนะครับโดยมอบให้ปลัดกระทรวงศึกษาธิการหารือในเรื่องการขอวีซ่าและก็ใบอนุญาตทำงานให้สะดวกยิ่งขึ้นอันนี้ก็คือเรื่องของยุทธศาสตร์ในการที่จะเตรียมความพร้อมพัฒนาการศึกษาไทยก้าวสู่ความเป็นสากลนะครับเรื่องของชปคครับ หลายท่าน ก็คงจะรอฟังข่าวอยู่นะครับว่าขณะนี้นะครับก็มีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าจะมีการเก็บเงินเพิ่มนะครับของสมาชิกที่เป็นชปคนะครับจากศพละ1บาทนะครับก็จะเพิ่มเป็นบาท50หรือ2บาทนั้นมีความเป็นจริงอย่างไรเรื่องนี้นะครับท่านบำเหน็จทิพย์อักษรรองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับก็บอกว่าในการประชุมคณะกรรมการสกสคที่ผ่านมานะครับก็ได้มีสมาชิกกองทุนเงินฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อนครูและก็บุคลากรทางการศึกษานะครับเรียกร้องให้สกสคนั้นเพิ่มการเก็บเงินสงเคราะห์ศพจากศพละ1บาทเป็นศพละ1.50 บาทถึง2บาทนะครับเนื่องจากสมาชิกต้องการจะให้ทายาทหรือผู้รับสิทธิ์นะครับได้รับเงินส่วนนี้เกินกว่า1ล้านบาทนะครับ ซึ่งปัจจุบันทายาทของสมาชิกชปคที่เสียชีวิตนะครับจะได้รับเงินสงเคราะห์ศพเฉลี่ยนะครับที่ 900,000 บาทแต่ถ้าหากเก็บเงินสงเคราะห์เพิ่มนะครับจาก เป็นบาท50หรือ2บาทนะครับผู้มีสิทธิ์ก็จะได้รับเงินสงเคราะห์เพิ่มศพละประมาณ 1,800,000 บาทนะครับอย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ทางสกสคก็จะต้องคำนึงถึงข้าราชการบำนาญที่มีรายได้น้อยหรือผู้ที่เกษียณอายุราชการออกไปแล้วนะครับก็เกรงว่าจะมีผลกระทบถ้าไปเพิ่มบาท50หรือ2บาทนะครับเรื่องนี้ก็จะต้องทำความเข้าใจและก็ทำการประชาพิจารณ์นะครับเพื่อได้ข้อสรุปเสียก่อนนะครับก็คงจะได้ นำข่าวเรื่องนี้มาติดตามมาเพื่อที่จะนำเสนอให้เพื่อนครูทราบต่อไปนะครับก็ลองดูถ้ามีแบบสำรวจหรือ แบบ <coughs> สำรวจความคิดเห็นออกมาก็ให้ความคิดเห็นก็แล้วกันนะครับว่าจะให้ขึ้นนะครับจากศพละ1บาทเป็นบาท50หรือ2บาทหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับซึ่งคณะกรรมการก็กำลังประชาพิจารณ์เพื่อขอความเห็นชอบอยู่นะครับก็จะนำเสนอที่ประชุมกันต่อไปนะครับในช่วงนี้นะครับก็จะมีการอบรมบ่อยๆหลังจากที่หลายโรงเรียนก็สอบเสร็จแล้วนะครับก็จัดทำคะแนนเพื่อตัดสินผลการเรียนการสอนนะครับที่เรียนมาแล้วนะครับก็จะมีการประชุมปฏิบัติการชี้แจงและดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาโรงเรียนในเรื่องของการเปิดห้องเรียนพิเศษนะครับและก็ MEP และก็ EP และก็ศูนย์ ERIC นะครับ นะก็วันที่ 5 มีนาคมวันนี้นะครับก็จะมีการประชุมที่โรงแรมปรินซ์พาเลซกรุงเทพนะครับก็เรื่องของการ จัดทำแผนพัฒนาโรงเรียนเรื่อง MEP และ EP นะครับในส่วนของสพม 22 เราก็มีโรงเรียนปิยะมหาราชลัยนครพนมวิทยาคมมุกดาหารเรณูนครวิทยานุกูลและก็นาแกสามัคคีวิทยานะครับโรงเรียนละ2คนเข้าไปดำเนินการในเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาในเรื่องการเรียนการสอนแบบ MEP และก็ EP นะครับนอกจากนั้นก็จะมีการประชุมปฏิบัติการพัฒนาผู้จัดการศูนย์ ERIC นะครับในจังหวัดนครพนมหรือศูนย์สพม 22 เรานะครับก็จะมีโรงเรียนที่จะเข้าร่วมจัดทำแผนพัฒนาในเรื่องของศูนย์อีริกเราก็มีเรณูนครวิทยานุกูลโรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์และก็โรงเรียนมุกดาหารนะครับก็จะมีการจัดทำ แผนปฏิบัติการในช่วงของ 26 มีนาจนถึงวันที่ 7 เมษายนก็ยังอยู่ไกลนะครับที่โรงแรมเบญจาโรยัลเบญจากรุงเทพอันนี้ก็เป็นข่าวมาเล่าสู่ฟังนะครับวันนี้มาถึงแล้วนะครับสำหรับการรอคอยของพี่น้องชาวอำเภอท่าอุเทนนะครับก็จะมีพิธีเปิดงานนมัสการพระธาตุท่าอุเทนนะครับประจำปี 2555 นะเมื่อวานนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับในการที่เตรียมการนะครับในการที่จะ ร่วมนมัสการพระธาตุท่าอุเทนวันนี้ 15 นาฬิกาครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็จะไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานนมัสการพระธาตุท่าอุเทนนะครับก็มีกิจกรรมหลากหลายและมีพิธีเปิดยิ่งใหญ่อลังการก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับไปร่วมบุญร่วมเงาของพระธาตุท่าอุเทนด้วยกันครับ 15 นาฬิกาวันนี้นะครับส่วนวันพรุ่งนี้ 6 มีนาคมนะครับก็จะมีพิธีอัญเชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองก็คือแห่พระเวสเข้าเมืองนะครับก็จะเริ่มขบวนแห่ที่หน้าโรงเรียนบ้านท่าอุเทนนะครับแห่ไปที่วัดพระธาตุท่าอุเทนก็ขอเชิญร่วมบุญกุศลครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันก็แล้วกันนะครับเอาแค่นี้ก็แล้วกันครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมสำหรับวิทยาลัยเทคนิคนครพนมนะฮะท่าน คณบดีสมัยสามิตรนะบอกว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับรับสมัครนักศึกษาแล้วครับที่จะเข้าไปเรียนระดับปวชถ้าจบป.1 มาก็ไปปวชมีหลายสาขาช่างเลยครับวิชาการการโรงแรมยังมีเลย และระดับปวสก็เหมือนกันนะฮะจบม.6 ไปเรียนได้หลายสาขาปริญญาตรีครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับที่วิทยาลัยเทคนิคมหาวิทยาลัยนครพนมของเรานะอย่าลืมนะลูกหลานนะจบมาแล้ว